สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZRC อีกครั้งหนึงนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะเป็นคลิปเปิดไอเทมสวมใส่ตัวละครที่ชื่อว่า Stay Alive นะครับหรือว่า Blader ที่ผมใช้ stream ช่วงนี้นั่นเองนะครับตัวละครนี้นะครับผมเป็นตัวละครของคุณหนึ่งนะครับยังไงขอบคุณคุณหนึ่งมาที่นี้ด้วยนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยที่จัดทำขึ้นมาเพราะว่าจะได้แก้ปัญหานะครับเพราะว่าหลายท่านเนี่ยได้สอบถามเรื่องไอเทมสวมใส่ไว้ใน stream นะครับจริงๆสามารถตอบได้นะครับใน stream แต่ว่าเพื่อให้เป็นการสะดวกมากขึ้นสำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับผมจะแยกไอเทมสวมใส่ออกมาในคลิปนี้นะครับซึ่งทุกครั้งที่มีการพูดถึงเนี่ยผมจะแปะคลิปนี้มาให้รับชมกันนะครับผมโอเคนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามาดูอุปกรณ์สวมใส่แล้วก็ค่า status ของตัวละครตัวนี้กันนะครับตัวละครตัวนี้นะครับเป็น Blade นะครับ Strength อยู่ที่ 410บวก13นะครับ Int 44บวก33นะครับ DEX 960บวก13นะครับเป็นตัวละครสาย DEX นะค่า status ปัจจุบันนะครับ Attack อยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับ Amp อยู่ที่ 154 นะครับ Rate อยู่ที่ 65/67 นะ Crit Damage อยู่ที่ 214 แล้วก็เจาะเกราะอยู่ที่ 279 นะครับในส่วนของค่า Defense Ability ก็อยู่ที่ Defense 2008 หลบหลีกอยู่ที่ 3,300 นะครับ Damage Reduction อยู่ที่ 587 นะครับผมประมาณนี้นะ status ที่เหลือดูตามนี้ได้เลย ในส่วนของไอเทมสวมใส่นะครับเป็นสร้อยเพนบวก6นะครับผม Chaos 7นะครับแหวนนะครับมี Tempus 1 วงนะครับบวก rate 16 นะ crit damage 5เจาะเกราะ50 นะครับ Tyrant Awake 1 วงนะครับ crit damage 16 amp 4นะครับ damage reduce 20 นะครับแหวน Ring of Luck บวก2นะครับบวก rate 15 นะครับแล้วก็ Fighter บวก 10 ส่วนหัวนะครับจะเป็นหัวขั้น 107 นะครับขั้น Mystic หรือว่า Red Oz นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นหัว rate 24 นะครับผม cri 14 นะครับส่วนมอไซค์เนี่ยจะเป็นมอไซค์ RW นะครับ RW Amp 10 นะครับ crit damage 16 แล้วก็ rate 5นะ DY อยู่ที่ 2 นะครับผ้าคลุมเป็นผ้าคลุมไดเฟมนะครับ Fighter แน่นอนนะครับเข็มขัดเป็นเข็มขัด Fighter บวก10 ส่วนคอเป็น Canadian บวก10นะครับเสื้อนะครับเป็นเสื้อ Master ขั้นซิกนะครับผม amp 1รู max rate 1รูนะครับก็ตรงนี้นะครับจะเป็น amp 19 นะเพราะว่า boost stun ด้วยนะครับ max rate อยู่ที่ 5%นะครับดาบ 2 ข้างนะครับผมเป็นคาตานะ boost stun ทั้งคู่นะครับเป็น Craftsman นะ cri 44 นะครับส่วนหูนะครับเป็นหูแวมนะครับแวมไพร์บวก7 Chaos 7นะครับกำไลเจาะเกราะ 2 ข้างนะครับผมส่วนมือนะครับผมเป็นมือ Craftsman ขั้นซิกนะครับบวก 20 amp 37 นะครับ DY 8 นะส่วนเท้านะครับเท้าเป็นเท้าออสเมียมนะครับ amp 37 นะครับผม boost stun เช่นกันนะครับ DY 8 ส่วน Effect นะครับ Effector เป็น top ทั้ง 2 ข้างนะครับ charm เป็น charm บวก5 Amber นะครับขนทองนะครับขนดำบวก 11 และ 12 นะครับส่วน Talisman บวก 10 นะครับสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะครับ HP บวก 120 นะครับ MP 100 นะครับ Defense 30 Attack Rate 180 นะครับ Defense Rate 105 Crit Damage 10 นะครับแล้วก็ Max Crit Rate 2 นะครับ Attack Damage 10 Int 10 นะครับผมปฏิเสธ Accuracy 360 นะครับ Damage Reduce 2นะครับผมแล้วก็ปฏิเสธกัน rate 1%ปฏิเสธกันคีอีก 4%แล้วก็การโจมตีปกติแรงขึ้นอีก 3%นะครับผ้าคลุมนะครับเป็นผ้าคลุมเจาะเกราะ 25 นะครับ max rate 2นะครับส่วน costume ปีกนะครับเป็น costume ปีก amp 8นะครับ cri damage 3ประมาณนี้นะครับไอเทมสวมใส่ครบแล้วนะครับทีนี้มาในส่วนเสริมนะครับในส่วนของ rune นะครับตัวคนหนึ่งนะครับเรียน rune เต็มทุกอย่างนะครับเป็น rune ขั้นพื้นฐานทั้งหมดนะครับเรียนครบเลยนะครับมี rune accuracy เสริมมาให้ในส่วนของ rune เนี่ยสามารถกด pause ดูได้ตามนี้เลยก็คือ rune พื้นฐานของทุกอาชีพนะครับในส่วนของ rune ใหญ่เนี่ยคุณหนึ่งเจาะเพิ่มมา1 rune นะครับเป็น Strike Pay นะครับ Defenseless Kill แล้วก็ Sword Dance นะครับที่เหลือจะเป็นในส่วนของ Merit นะครับของคุณหนึ่ง Merit ยังไม่ตันนะแต่ว่าจะอัพมาในทิศทางของการโจมตีประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้นะน่าจะครบแล้วนะครับแถมในส่วน passive ให้นะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าใครก็ตามที่อยากได้แนวทางของเบลดสาย DEX นะครับตัวนี้นะครับอัพ passive เป็นหลบ 2 หลบ1นะครับ defense 2นะครับแล้วก็ attack 1 2 ครบเลยนะครับเน้นไปทางหลบนะน่าจะครบแล้วนะครับสำหรับไอเทมสวมใส่ตัวละครของเบลดสาย DEX นะครับประมาณนี้นะครับผมยังไงก็เจอกันใน stream นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย